ค่ะท่านผู้ชม ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะมื้อนี้แอดมินกะ คือเก่านะคะท่านผู้ชมเขาก็มาตามหาเลขเด่นเลขเด็ดนะคะท่านผู้ชมมีเขามีหลุดนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยท่านผู้ชม ก็มาตามหาเซียนเพิ่นนะคะว่าเซียนเพิ่นจะได้ ตัวใดนะคะท่านผู้ชมเขาก็มาเบิ่งกับเซียนใบ้ก่อนเด้อ ผู้ใดหาเลขเด่นเลขเด็ดเลขหยังก็เอาไปเปรียบใส่หลายเซียนเนาะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางนะคะ
ชมบรรยากาศก่อนนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขมันจะมาตัวใดเองสันไหมคะท่านผู้ชมคะ เฮ็ดสูตรเดียวมาเขาเฮ็ดมันสองสูตรใส่กันรวด
นะคะท่านผู้ชมก็อยากเอียงแหน่จักหน่อยเด้อเพราะว่าเซียนเพิ่นก็เอาขากล่องตั้งไว้นำนะคะท่านผู้ชม ก็คันหลุดไปก็ขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมค่ะมันก็บ่แม่นหลุดแต่เราเนาะคือเฮาก็หลุด <laughs>
เลขเด่นแล้วเขาอยู่
เลขเด่นแล้วก็เข้านะคะแต่จังแต่ว่างวดที่แล้วมาเข้า3ตัวเนาะเลขเพิ่นออกนำก้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
รุดแต้มนะ แมนอยู่ ตัวเลขเพิ่นช่วงนี้มันอันเขาต่ำหลังนะคะระวังนะคะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเซียนเพิ่น นะคะ โอ้ยมาอันนี้เถอะเนาะมาใส่เถอะเนาะบัดนี้เนาะ
มองเห็นเพิ่นน้ำในตัวตรง เพิ่นให้เด่น8นะคะท่านผู้ชมค่ะเด่น8 82 83
แม่นอยู่เลขเพิ่นเล่น ร่องเจ็ด
ลอง7
จะไปเห็นเลขไหมบ่เลย
72
นะคะ
73
73นะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะยาย
แต่เข้า3 ตัวเถอะเนาะว่าเถอะเนาะ
328
เอาดีๆเด้อเซียนเด้อ เด่น8ร่อง7นะคะท่านผู้ชม
672 368ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ชุดตามตัวเนาะ2 3 <coughs> น้ำเย็นละขั้นก้อน23 67 36นะคะท่านผู้ชมค่ะชุดสองตัวเนาะ
ก็มาเขียนอยู่หมองเก่านะท่านผู้ชมเอ้ยมองไม่ขาดๆเนี่ย 37นะคะ
3787
ว่าอยู่มักเลขตัวนี้ละ มักเลข 68เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชม68
3768 68มาแล้ว
วินเก่าเพิ่นอยู่ไสเพิ่นเนาะบ่ได้มาจับไปเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมกะ เลขเซียนใบพะนะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเด่น7รอง8นะคะ เดี๋ยวเซียนมันจะ ระบายสีนะคะท่านผู้ชม เลขเส้นเลขเด่นเซียนก็บ่เคยพลาดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แม่นบ่เอ็ดเลขเซียนเราบ่ค่อยพลาดอันเลขเซียนเพิ่นเลขเด่นนี่สุดยอดอีหลีนะคะท่านผู้ชมบ่ค่อยพลาดนะคะ
ค่ะ เข้าตลอดนะคะ
แต่ว่าเฮาก็อยากได้ตัวเด่นๆเนาะเฮาก็อยากได้ตัวเต็มๆนะแต่ว่ามันก็บ่เข้านะมันก็จับบ่ได้นะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณานะคะ
เอาไปวิเคราะห์ดู
ไปคัดกรองเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมเอาไปวิเคราะห์เบิ่งซะก่อนนะคะ
วิเคราะห์ใส่กับเซียนอื่นก็ได้เนาะ
กับเซียนอื่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมที่แบบว่าเซียนใดเด็ดๆนะคะอีกเซียนน่ะก็ไปเอามาใส่ก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชม เซียนเลขวิ่งเลขเด่น ของเซียนใหม่กับเขานะคะท่านผู้ชมตรงๆเลยนะคะ 3 5ตัวเดิมนะคะของเซียนใหม่เลขเซียนใหม่หลุดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเพิ่นบ่ค่อยจะหลุดเลยนะคะ
เนาะ 35
แต่ตัวจะวิ่งจะหลุดนี่ ก็จะลองเบิ่งว่าเซียนใหม่กับเซียนใบเพิ่นจะเข้ากันบ่นะคะกับเอ็ดเลขเอ็ดก็คือเขามีหลุดเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยนะคะ
ของเอเร่เขา
โอ้ไก่กะตัก
เลขสิเข้าได้แบบนี้ ของเอเร่กับเข้า2งวดติดเลยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ
<laughs> นี่นะคะ นี่นะคะเพิ่นสี่ บอกโอ้เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชม28 73หรือ75นั่น73นะคะท่านผู้ชม
73
73 768 3768นะคะท่านผู้ชมเขาก็จะไปเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าเลข ของเซียนเพิ่นก็ เข้าตลอดนะคะท่านผู้ชมเขาก็ไป วิเคราะห์กันเนาะ ถามเพิ่นแหน่เธอก็ได้เนาะนั่งเฮ็ด ถามเรื่องเลข
บ่เขาแนมเบิ่งอันนั้นเมื่อกี้เห็นไหม
เข้าใจอยู่ บอกเพิ่นสิ
ฮะ จักนาทีแล้ว
เด่น
ของ
นี่นะคะท่านผู้ชมเขาก็ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะเลขของเซียนใบ้เพิ่นนะคะท่านผู้ชม ก็เลขเด่นของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีเด่น8นะคะรอง7นะคะ เลขวินเพิ่นนะคะท่านผู้ชมมี8มี2มี3นะคะ มี7มี2มี6นะคะท่านผู้ชม เลขซ้ำตัวนะคะก็มี3 2 8 6 7 2นะคะแล้วก็3 6 8นะคะ เลขเด่นเพิ่นมี2 3นะคะเขา6 7 3 6นะคะ เลขสุด4ตัว3 7 6 8นะคะเด่นสุดๆก็คือ6 8นะคะเลขของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเขาก็ พิจารณาไปคัดกรองเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเซียนเพิ่นจะมาหรือบ่มาหรือจังใดนะคะท่านผู้ชม3787นะคะ ส่วนมากเลขเด่นมันก็37 73กลับกันนะคะ3773ของคนนั้น คนชอบ68 68 86เด่นสุดๆบ่แน่เลยงวดนี้เลขเซียนสิเข้า3ตัวแตกก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็บ่แน่นะคะเกิดขึ้นได้ ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ พินก็อยากให้มีโชคมีลาภนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาแนวทางลาวนะคะแนวทางหวยลาวนะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อจะได้มีคลิป ถ้าเกิดมีคลิปดีๆนะคะคลิปเลขเด็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชมจะได้ติดตามตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะเลขเด่นของเซียนเพิ่นก็6886อาจจะเป็น ตัวเดียวสำหรับตัวเดียวก็ยากกว่านะคะท่านผู้ชมเฮาก็อันนี้ลองเบิ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เซียนเพิ่นคือเก่านะคะท่านผู้ชม อาจจะไปติดตามเซียนใหม่นะคะต่อไป เลขเซียนใหม่ก็แน่นอนนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเพิ่นนี่เข้าตลอดนะคะมันจะเด่นตรงกันกับเซียนใบ้มานะคะท่านผู้ชมก็เอาไปลองจะลองไป พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
กูอ่านอันนี้ก่อนคำเตือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว